อือไข่ไข่วะวะ ลูกค้าขอเปลี่ยนแม็กนะครับ จัดไป อย่าไปรอ คนก็ไม่มี งานก็เยอะ ลูกค้าก็แยะ ทำอะไรได้ทำได้หมด ทำไม่ได้อย่างเดียวมนุษย์ห่อเหินเดินอากาศกับใบหวย ขึ้นแบบขี้เกียจนะครับ ถ้าขึ้นแบบไม่ขี้เกียจเขาจะขึ้นที่แหนบ แต่นี่ขึ้นแบบขี้เกียจนะครับ ขึ้นที่เพลาแม่งเลย อือไข่ไข่วะวะ เมียจ๋าไปหาหมอนวดก่อนนะ เนี่ยต่อไปนะคิดไว้แล้วนะ ว่าใครเปลี่ยนแม็กนะ ก็มีประแจให้ยืมกับแม่แรง ขึ้นเอาเองเลย บางคนถามนะครับทำไมไม่ไปเอาเครื่องมือข้างหลังนะมีบล็อกลงบล็อกลม งานมันเยอะ เข้าไปนะครับ เสียเวลา กว่าจะลำกว่าจะขับรถเอ้าขับรถออกได้ขึ้น แบบนี้แป๊บเดียว ถ้าไปหลังบ้านนะครับ ช้า ลูกน้องนะครับ มันถึงได้รักนะครับเพราะอะไรที่พวกมันทำได้ ผมทำได้จริงๆเมื่อก่อนก็ทำมาก่อนแล้วครับ งานหนักพวกนี้นะครับเนาะพอเริ่มมีงานอื่นเยอะขึ้นก็ผลักงานหนักไว้ก่อน ไปทำงานเรื่องสมองมากกว่าเท่านั้นเองฝากไว้ด้วยกับเราโตรถดี